Switch it up.
จะไม่ชิมก็ไม่ได้
Color, line, paint, color, design, address, brightness. Color, line, paint, color, design, address, idea.
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือไม่ซี
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ได้
Come with me How to วันนี้เรามีข้อสงสัยว่าในกระป๋องของเงาะกระป๋องเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่เม็ดเคยมีใครสงสัยไหมครับ ผมเห็นแล้วผมก็อดที่จะสงสัยไม่ได้เพราะว่า เราดูข้างกระป๋องเนี่ยมันก็มีแต่ภาษาจีนก็ไม่บอกว่ามันมีกี่เม็ดนะหรือว่าผมดูไม่ละเอียดก็ไม่รู้นะทุกคน ดูแล้วมันเขียนปริมาณของเงาะเนี่ยมันบอกว่า 40% เราก็อยากจะรู้ว่าไอ้ 40% เนี่ยมันกี่เม็ด ผมก็เลยจะมาทำการนับเงาะกระป๋องให้ทุกคนได้ดูกัน ไปชมกันเลยว่า ในหนึ่งกระป๋องเนี่ยมันมีกี่เม็ดกันแน่ เริ่มกันเลยครับ
Switch it up. Switch it up.
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กด ในกระป๋องเนี้ยมันจะมีเนื้อเงาะกี่ลูก สำหรับหนึ่งกระป๋องนะ ไปนับกันเลยครับเริ่มจาก เปิดกระป๋องก่อนขออนุญาตเปิดกระป๋องเลยนะ ว้าว เนื้อแน่นเลยนะฮะทุกคน เยอะนะฮะ เท่าที่ดูก็เยอะอยู่นะ โอเคเราจะนับกันเลย ช้อน เม็ดที่หนึ่ง หนึ่งเม็ด สองเม็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 9 10 11 12 13 14 15 เม็ดที่16ครับเม็ดสุดท้าย มีทั้งหมด16เม็ดนะครับ โอเคแล้วก็มีน้ำนะครับทุกคน สรุปว่าเงาะ1กระป๋องมี16เม็ดนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกกระป๋องจะมีเท่ากันหรือเปล่านะฮะถ้าใครนับแล้วไม่ใช่16เม็ดเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ จากที่นับไปเมื่อกี้นี้นะทุกคน ทีนี้ผมจะขอชิม จะไม่ชิมก็ไม่ได้ นี่ขอเม็ดใหญ่ๆเลย อร่อย อย่างนี้ต้องให้กี่ดาว เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
สุดยอดไปเลย และทั้งหมดนี้คือคำ With Me How To ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ CWM Studio ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสามแค่ร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งติ้งอยากไป ให้เธอมาเต้นยุกยิกยิกยุกยุกยิกยืนกุกกิ๊กเล่นดุกดิกสองคนไม่ต้องสนแล้วร้องไห้